นะคะดร.แต๋วอยู่ที่เมรุวัดสะทะเลนะคะนำ อาหารมาเซ่นไหว้นะคะเซ่นไหว้บรรพบุรุษแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่สถานที่ตรงวัดสะทะเลนะคะเพราะว่าดร.แต๋วอยู่ที่ วัดสะทะเล ตำบลสะทะเลอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะคะบ้านเกิดของดร.แต๋วเองเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักวันที่ 23 เนี่ย วัดสะทะเลก็จะมีบุญใหญ่นะคะจะมีบุญใหญ่ก็คือสร้างหลวงพ่อเทศนะคะหลวงพ่อเทศองค์ใหญ่มากๆนะคะจะเป็นแลนด์มาร์คของที่ตำบลสะทะเลเลยนะคะตำบลสะทะเลจะเป็นแลนด์มาร์คเลยนะคะเพราะว่าหลวงพ่อเทศเนี่ยเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากแล้ว หลวงพ่อจะเมตตามหานิยมนะคะ เป็นที่รู้จักกันเลยนะคะเพราะว่าหลวงพ่อเทศจะเป็นท่านอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะคือทุกคนรู้จักนะคะแต่ทุกคนอาจจะไม่รู้จักอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะคะดร.แต๋วอะอยู่บ้านเดียวกับอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะคะแล้วทีนี้ อะไรรู้ไหมคะลูกศิษย์ กับอาจารย์ ลูกศิษย์กับอาจารย์นะคะลูกศิษย์กับอาจารย์ดร.แต๋วอยู่ที่เจ้าสำนักนะคะ เจ้าสำนักเลยนะคะหลวงพ่อเทศเป็นเจ้าสำนัก ก็คิดดูเลยนะคะวัดสะทะเล ที่ตำบลสะทะเลจะเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะเนื่องจากว่า อำเภอ พยุหคีรีเนี่ยหมายถึงพยุหยาตราทางชลมากพยุหยาตราทางสถลมากนะคะพยุหะหมายตรงนี้นะคะ จะเกี่ยวกับ การเรียบพระนครของพระมหากษัตริย์นะคะทุกพระองค์เขาก็จะต้องเรียกว่าขบวนพยุหยาตราทางชลมากขบวนพยุหยาตราทางสถลมากบ้านดร.แต๋วอยู่ทั้ง ชลมากแล้วก็สถลมากนะคะเพราะว่าชลมากก็คือบ้านดร.แต๋วอยู่สะทะเลค่ะจะมีสระใหญ่มากซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยแถวเนี้ยจะเป็นเวิ้งว้างด้วยสระทะเลนะคะอันเนี้ย ใหญ่มากใหญ่มากแต่ พอ พนานเข้าอ่ะดินมันก็จะถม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 มาจนทำให้สระเนี่ยเหลือประมาณสัก25 ไร่ได้นะคะสระ ทะเลเวิ้งว้างเนี่ยเมื่อก่อนจะเวิ้งว้างมากเลยนะคะ ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังจะเวิ้งว้างมากจะเป็นน้ำ แล้วหลังจากนั้นก็แบบ ดินเขาเรียกว่าแห้งแล้งไงดินก็ถมถมถมแล้วก็เหลือตอนนี้เหลือ25 ไร่นะคะวัด ที่บ้านดร.แต๋วเป็นบ้านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะเพราะว่าดร.แต๋วดูจากตรงตอนที่ทำบุญที่วัดอ่ะไม่ได้ทำบุญที่วัด ตอนทำบุญใหญ่เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2564 ว่า 29 มีนาปีที่แล้วนะคะบ้านดร.แต๋วทำบุญใหญ่นะคะทำบุญใหญ่ก็คือนิมนต์พระมาทำบุญ 9 รูปนะคะแล้วก็จะบอกให้น้ำมนต์ขันน้ำมนต์ของบ้านดร.แต๋วไม่เหมือนใครเลยจริงๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นรูปแมว วิลาแมวในพระราชพิธีแล้วก่อนที่บ้านดร.แต๋วจะทำบุญนะคะวันที่ 28อ่ะวันที่ 28 นะคะตรงเนี้ย จะมีปลามังกรลอย ไปดูคลิปวิดีโอได้จะมีปลามังกรลอยยาว ยาวใหญ่ทอด ทั้งหมู่บ้านเลยนะยาวแล้วก็ใหญ่โอ้โห ทั้งหมู่บ้านเลยนะแบบเขาเรียกว่าทอดยาวทั้งหมู่บ้านวันที่ 28 มีนาคม 2564 เมื่อปีที่แล้วนะคะปลามังกรลอยเด่นที่นี่นะคะลอยเด่น แล้วพอวันที่ 29 ดร.แต๋วทำบุญใหญ่นะคะที่บ้านอ่ะ ขันน้ำมนต์บ้านดร.แต๋วเป็นรูปแมวเป็นรูปแมวไม่ใช่เป็นรูปอื่นเป็นรูปแมวแมววิลาแมววิลาคือแมวในพระราชพิธีต่างๆของพระมหากษัตริย์ แล้วก็จะบอกว่าพอหลังจากพี่หลวงพี่นะคะหลวงพี่ดร.แต๋วก็คือหลวง ท่านรองเจ้าอาวาสอะ ประพรมน้ำมนต์ชาวบ้านทั่วบ้านแล้วนะคะก็เอาขันมาตั้งไว้ที่เดิมปรากฏว่าขันนั้นอะจะเป็นรูปเหมือน พระเจ้าอยู่หัวนั่งนะคะประทับนะคะ ประทับแบบพระราชพิธี กาญจนาภิเษกอย่างนั้นนะคะนะคะแล้วก็จะเห็นเหมือนเป็นเลข38ไปดูได้เลยนะคะหวยงวดนั้นออก70 270ข้างบนนะคะแล้วก็ออก05ข้างล่าง05คือ5 ธันวาคม 2470ค่ะ อย่าลืมนะคะเมื่อวันที่1 เมษายน 2564 นะคะข้างบน720ข้างล่าง05ก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะทรงครองราชย์70 ปีนะคะแล้วพระองค์ก็ประสูติ 2470นะคะข้างล่างก็คือ05นะคะสำหรับ วันนี้ก็มีเลขเด็ดอีกแล้วนะคะวันนี้ก็มีเลขเด็ดค่ะ ธูปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องกลับบ้านกันนะคะ กลับวัดกันนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันค่ะ